มันธรรมดาเลย
สวัสดีครับทุนลูกข้าวเหนียวฮักบ้านนานะครับมื้อนี้กะนะครับสิพาพี่น้องเฮา นะครับ ไปหาแนวอยู่แนวกินนะครับนำสวนเกษตรเฮาเด้อพี่น้อง ตอนนี้เฮาก็อยู่นะครับ แถวๆนะครับศาลากลางน้ำเฮาเด้อพี่น้องเด้อนะครับ มื้อนี้นะครับ ไอ้สร้างนะครับสร้างเฮ็ดกระท่อมนาเพิ่นนะครับ ใส่กุ้งไว้เด้อครับพี่น้องเด้อ นี่ครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ อันนี้ช่วงนี้เฮาก็เป็นเวลายามมื้อคืนนะครับ ประมาณ3 ทุ่มได้นะครับเด้อ3 ทุ่มนะครับ3 ทุ่มน้อยๆนะครับ นี่แหละมีแต่น้ำอยู่ในกินในพี่น้องเด้ออันนี้เป็นเครื่องปั่นไฟเด้อครับเด้อสมัยเฮาใส่ไอ้ นะครับ ซัมเมอร์นะครับ ไฟฟ้านะครับเด้อนี่ แต่ว่าตอนนี้ก็เอามาเฮ็ดเชื่อมเฮ็ด ไอ้กระท่อมนาน้อยนะครับ พุ่นน่ะปื๊ดยางนาพี่น้องเบิ่งยางนา ต้นใหญ่แล้วนะครับ เด้อ พุ่นน่ะกำลัง นะครับ แตกเงาแล้วก็ขึ้นลำต้นให้มันสูงนะครับ ใช่ล่ะ ไปหาเบิ่งกุ้งเนาะพี่น้องเด้อ มีเบิ่งเบิ่งเบิ่งครับ ฝนบ่ตกหลายมื้อเด้อพี่น้องเด้อเนี่ยครับ แต่ว่าเฮาก็ปลูกพริกไว้อยู่นะครับ เด้อ ประมาณนะครับ8ต้นนะครับ แล้วก็สิมีนะครับ ต้นอันนี้แหละต้นไม้นะครับเด้อ ไอ้ต้นนะครับพยุงไหหลำหำไหลเนี่ยแหละพี่น้องใส่ลายอยู่ใส่ล่ะ
เดี๋ยวก็ไปอย่างมัน
ฟังไหนฟังไหนเป็นตะไดก้อยบ่
แม่ก้อย
บ่ได้กินข้าวแลงได้3 ทุ่มแล้วนี่
เอ้ยใช้มัน
ครับผม ครับบรรยากาศตอนแรงๆนะครับ อยู่สวนเกษตรเฮา เจอว่าสะออนตะยางนานะครับเด้อ ไม่เกินอีก3 ปีได้กินเห็ดนะครับเด้อเห็ดเฮานี่แหละ นี่แหละพี่น้อง บรรยากาศตอนกลางคืนนะครับ นี่เด้อ นี่แหละประมาณนี้แหละ ตอนนี้เฮาก็อยู่นะครับ ปรับปรุงนะครับ กระท่อมนาน้อยเฮานะครับ แต่ว่ามื้อนี้บ่ทันได้กินข้าวแลงนะครับ สร้างแล้วก็สิหากุ้งนะครับ กุ้งมาก้อยนะครับ มีแนวใส่บ่ล่ะ เอาอันซ้ำมาก็ได้ตัว นี่ครับพี่น้องมันก็ ธรรมชาติสุดๆนะครับ พี่น้องบ้านสวนนะครับ แต่ว่าเฮาก็นี่แหละเพราะว่ามันก็เริ่มใหญ่ คนก็พลุกพล่านแหน่จักหน่อยเฮาก็เฮ็ดให้มันมิดชิดจักหน่อยนะครับเด้อเฮาก็นี่นะครับกำลังปรับปรุงเฮ็ดมันได้แล้ว3มื้อนะครับ พี่น้องตามคลิปนั่นแหละตามที่พี่น้องเฮาได้เห็นนะครับ พยายาม อัปเดตให้พี่น้องเฮาเบิ่งเรื่อยๆนะครับ การเฮ็ดนู่นเฮ็ดนี่เฮ็ดนั่นนะครับ นี่ครับเป็นบ้านสวนนะครับ นะครับ มื้อนี้ก็ถอนมันนะครับ ถอนมัน เสร็จเรียบร้อยนะครับก็เหลือแต่สิปลูกเด้อพี่น้องเด้อถอนมันสำปะหลังนะครับ นี่พี่น้องถ้าผู้ใดได้ติดตามผมก็สิมีทั้งสวนเกษตรทั้งเห็ดมันสำปะหลังพร้อมนะครับ
ไม่ใช่นี่วะ
เนี่ย นี่ครับ ไทยลาย
นี่เดี๋ยว
ผักกะแยงนะจ๊ะ อย่าเหยียบผักกะแยงเด้อเจ้า ผักกะแยงเด้อน่ะ นั่นน่ะเห็นบ่ มีแต่คนเหยียบผักกะแยงข่อย
ดูละลงน้ำละ
กุ้งกุ้งกุ้ง หลายบ่
มันก็ได้เรื่องนี้ล่ะมันก็มีแต่มันตัวน้อยวะ
โอ้ยเอาจักสองอันก็พอดอกไอ้ใส่ แนวใส่อยู่ไสไปสินี่
มันบ่มีเมื่อกี้ไปหาแล้วเอาไปเทลงเลย
โอ้ย
โอเค
อีกอันหนึงอยู่ไสไปสินี่
นี่แล้วนี่แหละหลังบ้านเจ้านี่แหละ นี่มองระเบียง
โอ้ย ผักกะแยงนะเอาแนวคุ้มผักกะแยงได้
เดี๋ยว
มันมีแต่คนเหยียบผักกะแยงนะพี่น้องเด้อเนี่ย ผักกะแยงเอาไว้ใส่ต้มปลานะครับนี่ละ
ดาวบรวนดิหอมดอกผักกระแยงเนี่ย
นี่ละเออคุ้มไว้คุ้มไว้ นี่ บักตูมลีเบีย
นี่มันก้อยอย่างเงี้ยก้อยกุ้ง
เดี๋ยวพาพี่น้องเขาเบิ่งอันตอนเทนะครับเด้อ
นี่หน่อยนึงอยู่มันบ่ไง โอเคโอ้ยเนี่ยหลายอยู่แล้ว
นี่ครับพี่น้องเดี๋ยวที่ก้อยนะครับก้อยกินแรงนี่แหละ
นี่ค่อยล้างออก
3 ทุ่มนี่แหละ พูดนะ
แต่ไปนิดหน่อยเดี๋ยวไปปล่อยกัน
ปลานิลน้อยก็ถูกผืด
ชั่วโมงหนึ่งมันก็ได้เท่านี้ละ
ชั่วโมงเดียวเนี่ย
เออเอากว่ากระบาลนี่เด้
ผืดนี่แหละ
เดี๋ยวไปนิดหน่อยปล่อยกัน เดี๋ยว
นี่ครับพี่น้อง อันนี้คือใส่หยังก็ใส่เข่ากันไว้
เอา เป็นเข่ากับหัวหารนี่แหละผสมกันเขากี้เขากี้เขากี้
ข้าวกับหัวอาหาร ข้าวกี้
เขากี้
กี้ข้าวกี้นะครับ
เขาเหนียวกี้
เดี๋ยวไปยำอีกอย่างอันเพราะจะได้ก้อยหนึ่ง
โอเค
อันหนึ่งก็พอนะครับพี่น้องเด้อเพราะว่ามันก็หลายเติบแล้วนะครับเพราะว่า
เอาเดี๋ยว
เอาไปก้อยนะครับก้อยตอนนี้เลยนะครับณบัดนาวนะครับปลานิลเอาไป อันนี้คือเป็นปลานิลไว้
โอ้ เอาไปดินออกก่อน
ปลานิลเอาไปอันไปยังก็
ชั่วโมงนึงเดี๋ยวทำนี่ก็โอเคแล้ว
ชั่วโมงหนึ่งก็โอเคแล้วเนาะ
เออโอเค
ถ้าเบิดขึ้นนี่จังไดนี่
แต่เอาพูดแล้วถังแดงแล้วใช่เอา
ถังแดงถังแดงน้อย
ถังแดงไม่ใช่เอา
<laughs> นะครับเดี๋ยวไปเบิ่งอีกนะครับเด้อ นะครับเดี๋ยวสิพาไปเบิ่งทางนี้อีกต่อนะครับเด้อ นี่ครับ
นี่มีเขาอยู่มีเขาในนี่อยู่ดอก
อยู่นี่บ่ได้ใส่เห็นบ่ฟังนี่ได้ใส่บ่ไอ้นี่
ว่า ง่ายมองเนี่ยตัวนี้ละมันค่าพักอันนี้เมื่อกี้นี่ละ
อ๋อก็วางไว้โลดซักไว้โลดบ่เป็นหยังดอก
มันล่ม นี่แต่ละอย่างเนี่ย
กุ้งน่ะมันเยอะมากเลยแหล้ว เวลาเฮาลงไปมันกินขี้ไคลเฮาผมตัว
เอาดิคุมหัวมันสิ
นั่นแหละ นั่นแหละซักไว้โลด กุ้งหลายอีหลีพี่น้องบักหอยจูบแฮงเดี๋ยวมื้อหลังสิพาพี่น้องเฮาเบิ่งบักหอยจูบเด้อครับเด้อบักหอยจูบนี่มีแต่หน่วยส่ำกำปั้นนี่แหละครับ กำปั้นเด็กน้อยเด้อครับ <laughs> นั่นแหละ
ดีได้ โอ้ก็มีได้
ระวังจักหน่อยนะครับเด้อเพราะว่าช่วงนี้กำลังอยู่ในขั้นตอนการก่อสร้างนะครับพี่น้อง นี่แหละ อันนี้คือหาอาหารยังไงหาอาหารแลงเนาะ
หาแรงหาแรง
ก้อยก้อยก้อย
โอเคพอแล้ว หายพันละ
อยู่ไสอ่ะไอ้
นี่เลย
นี่แหละแจ๋วบ่ คือบ่
บ่ได้เอาขึ้นมาอยู่ โอ้ อันนี้ครับ อันนั้นพอแล้ว
อิหยังอะ
ปลากุ้งมาแล้ว
ใส่เบิ่งดู
มันมีบ่ล่ะ
มีบ่ มี ตาแดงเต็มเลย
ไปพอ
เอาละวะ เอาอันส่ำนี้ก็พอดอก จักหลังมื้อนี้ใส่จักหลัง
ห้า
ห้า
อันนี้ที่สอง
เอาส่ำเนี่ย
เออ พอแล้ว
ปื๊ด พี่น้องเบิ่ง ตาแดงจึ่งครึ่งอยู่นะ เต็มอยู่ กุ้งหลายครับพี่น้อง บักหอย บักหอยแฮงหลายคักครับ บักหอยจูบเด้อ บักหอยจูบ บักหอยจุ๊บเฮานี่แหละ หลายแฮงครับพี่น้อง มื้อนี้เฮาก็ได้เมนูนะครับ ชั้นยอดนะครับ ก้อยกุ้งนะครับเด้อพี่น้องเด้อ ก้อยกุ้งนะครับมื้อนี้เด้อ นี่ เอาแค่สองหลังนะครับ เพิ่นใส่ไว้ห้าหลัง แต่ว่าเฮาก้อยแค่สองก็พอนะครับ นี่ มื้อนี้นะครับ แล้วก็มันมีหลายอย่างนะครับ ที่เฮาสามารถนะครับ บริโภคหรือว่า นี่ครับ กินได้อยู่ในสวนเฮานี่แหละพี่น้องเด้อ เนี่ย เห็นบ่พี่น้องเนี่ย หลายอย่างหลายแนวนะครับ ทั้งบักหอยจูบ ทั้งอิหยัง โอ้ หลายอย่างนะครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับเด้อ เดี๋ยวสิเทพี่น้องเฮาเบิ่งนะครับเด้อ
บ่ได้อยู่ มันชั่วโมงเดียวหนึ่ง สิน้อยอยู่
ซิมนะพี่น้องเด้อ นี่ อันนี้มันลูกมันดอกเขานะครับ แต่ว่า
อุ้ย เดี๋ยว
มันสดๆเลยนะครับ อือหือ เอาแล้ว พอแล้ว
พอละ
ส่ำนี้ก็เหลือเฟือแล้วนะครับ
โอ้ย อันนี้ก็ไปขายได้ 200 อยู่ดอก
โอ้ย
เอาไป
ได้จัก 20 บาทนี่ละ ปลานิลน้อยนะครับ ปลานิลน้อย ปลานิลน้อยเอาไปโยนคืนนะครับ เราต้องปล่อยคืนนะครับ สู่ธรรมชาตินะครับ แต่ว่าเฮาสิเลือกเอาอัน พวกกุ้งนะครับ
เดี๋ยว
นี่ นี่ได้ นี่เด้
เดี๋ยว นี่
ปลานิลน้อยนะ
เอาไปปลานิล
นี่นะ
ตาได้ใหญ่หลายอยู่ดอก
นี่เด้ โยนคืนนะครับ หลายเยอะ เยอะหรือว่าหลายก็คือกันนั่นแหละนะครับพี่น้อง ส่ำนี้ก็
โอเค พอ
ก้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวสิเก็บใส่ไอ้ซามนะครับ แล้วสิได้ก้อยนะครับ พี่น้อง เฮาได้ซามมาแล้วนะครับ เฮาก็สิเลือกนะครับ คัดสรรนะครับ นี่เห็นบ่ สุดยอดนะครับ ก็คือกุ้งหลายแฮงนะครับ แต่ว่าเฮาบ่ได้ว่าเฮาสิหากินตลอดนะครับเด้อ นี่แหละ กุ้งหลายอีหลีครับพี่น้อง ถ้าผู้ใดหาขายนะครับ เขาสิมาจ้องแต่สวนผมนี่แหละ นี่เห็นบ่ แค่ว่าสองหลังแล้วก็บ่ได้ว่าหยังเด้อครับ ส่ำเฮาสิกินนะครับ พี่น้อง หลายอีหลีนะครับ ส่ำได้กินกุ้งนี่บ่อึดบ่อยากนะครับ
มีทุกอย่าง
อีหลี บักหอยจูบมื้อหลังนะครับเด้อ เดี๋ยวผมสิยกบักอันหยังก็ใบบักพร้าวโชว์นะครับ เนี่ย นี่เว้าอีหลีเด้อครับ บ่ได้เว้าเล่นนะครับเด้อ เห็นบ่ นี่ เดี๋ยวสิก้อยนะครับ แต่ว่าพี่น้องบ่ได้เห็นดอก เดี๋ยวผมก็นะครับ เดี๋ยวสิปิดคลิปให้พี่น้องแล้วนะครับ เดี๋ยวผมก็สิเฮ็ดแนวอยู่แนวกินนะครับ กินข้าวกินน้ำนะครับ มัน 3 ทุ่มแล้วนะครับ บัดนี้ก็บรรยากาศบ้านสวนนะครับเด้อ สวนเกษตรผสมผสานนะครับ หรือว่าสวนไพฑูรย์นี่แหละพี่น้องเด้อ มีทุกอย่างนะครับ บ่ว่าจะสิเป็นปูปลานาน้ำ หรือว่าบักนี่ละกุ้ง หรือว่าบักหอยนะครับเด้อ มีทุกอย่างอีหลีนะครับ ครับผม สำหรับวันนี้ก็เดี๋ยวสิฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ น้องเด้อ หน้าตาก็สิเป็นแบบนี้นะครับเด้อ นี่ละเฮ็ดเสร็จว่าหั่นนะครับ นี่ อันนี้เป็นหมกหนูนะครับเด้อ หมกหนูใส่หยวกกล้วยนะครับ อันนี้ก็สิเป็นลาบเทานะครับเด้อ ลาบเทานะครับ เมนู อันนี้เป็นลาบเทาที่ว่ามันเกิดอยู่ในสวนเฮาเลยนะครับ นี่ เกิดนำบวกน้ำนะครับ ที่บ่มีสารเคมีนะครับ อันนี้ก็เป็นหมกหนูนะครับ อันนี้ก็กุ้งที่เฮาไปใส่มาได้ว่าหั่นนะพี่น้องเด้อ นะครับ อันนี้ถ่ายพี่น้องเฮาเบิ่งเด้อครับเด้อ นั่นล่ะครับผม นิดๆน้อยๆนะครับ
ไก่ได้กินไว้เหรอวะ มันธรรมดาเลย